แม่นจนขนลุก คุณคือคนที่มีดวงจิตเทวดา สายคุณพระหรือสายราหู สังเกตได้สามตัวท้ายเลขบัตรประชาชน คุณจะรู้ได้อย่างไร คุณมีดวงจิตเทวดา สายคุณพระหรือสายราหู คอยปกปักรักษาคุ้มครอง กายสังขารของคนไม่ใช่ตัวกูของกู จึงไม่อาจหวงห้ามไม่ให้มีสิ่งใดแตะต้องหรือเข้าออกได้ จิตวิญญาณมากมายที่เล่ร่อนอยู่บนโลกมนุษย์อาศัยกายสังขารของตัวเราด้วยการเข้าแทรกเข้าแซงแฝงอยู่ร่วมกันทำให้คนทั้งหลายมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนไปจากธรรมชาติ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นธรรมชาติตามยุคตามสมัย กึ่งพุทธกาลหลัง สองพันห้าร้อย ปี คือยุคของเทพพรหมอสูรมารจะลงมาซึ่งไม่ได้หมายความว่าจะดีหรือเลวไปเสียหมด ดีก็มีเช่นคนเลวถูกจิตวิญญาณดีเข้าแทรกแซงกับทำความดีก็มี คนดีถูกวิญญาณไม่ดีเข้าแทรกแซงทำสิ่งผิดก็ได้ โลกยุคนี้หาคนดีที่แท้จริงจะไม่พบหาคนเลวที่แท้จริงก็ไม่มี เหมือนกับจิตวิญญาณทั้งหลายเข้าแทรกแซงกายสังขารมนุษย์อยู่ร่วมกับมนุษย์ก่อให้เกิดมนุษย์พันธุ์ใหม่ คือมนุษย์สองมิติ มิติหนึ่งมีกายสังขารปกติ อีกมิติหนึ่งก็คือเทวดาประจำตัวของเรา ทีนี้ถ้าหากว่าเราจะพูดถึงเทวดาประจำตัวในร่างกายของเราทุกคนนั้นก็จะมีสองดวงจิตคือของเราและกับอีกดวงดวงจิตนั่นที่เราเรียกว่าเทวดาประจำตัวนั่นเอง และก็จะอยู่กับเรานี้จนตาย ดังนั้นทุกคนจะมีสองอารมณ์ในคนคนเดียวกัน ในวันพระเทวดาประจำตัวจะได้รับสิทธิในร่างกายของเรา ให้สังเกตดูจากปกติเป็นคนไม่กินสุราไม่ดื่มสุรา แต่พอวันพระกลับอยากกิน แถมกินแล้วอร่อยกินแล้วไม่เมา มีความสุข หรือปกติไม่ชอบไปวัด แต่พอวันพระตื่นตั้งแต่ตีสี่เตรียมอาหารไปวัด หรือบางคนอารมณ์เปลี่ยนไป วันพระทีไรกลายเป็นคนดูเจ้าอารมณ์ มันอยู่ที่ว่าอีกดวงจิตข้างในตัวเราเขาเป็นใคร สายคุณพระหรือสายราหู เปรียบเทียบง่ายๆ สายคุณพระก็คือเปรียบเสมือนตำรวจ สายราหูก็เปรียบเสมือนโจร ดังนั้นมันคือขาวกับดำ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าในร่างกายของเรานั้น ดวงจิตสายไหนของเราก็ต้องมาลองเช็คดูกัน วิธีการตรวจเช็คก็โดยการที่เอาเลขท้ายประจำตัวบัตรประชาชนสามตัวท้ายของเรานำมาบวกกัน จนเหลือเลขตัวเดียว อย่างเช่น สี่ ห้า หนึ่ง ก็เอา สี่ มาบวกกับ ห้า มาบวกกับ หนึ่ง ก็เท่ากับ สิบ เอา หนึ่ง บวกกับ ศูนย์ ก็เท่ากับ หนึ่ง และอย่างเช่นเลข เก้าศูนย์สาม ก็เอา เก้า บวกกับ ศูนย์ บวกกับ สาม ก็เท่ากับ สิบสอง ก็เอา หนึ่ง มาบวกกับ สอง ก็เท่ากับ สาม ให้เหลือจำนวนเลขคี่ตัวเดียว เมื่อได้ตัวเลขตัวเดียวแล้วเราก็เอามาดูคำทำนายกัน สำหรับคำทำนายเมื่อท่านบวกได้แล้วเลขตัวเดียว แล้วก็ตรงกับสายของคุณพระก็จะมีเลขหนึ่งเลขสี่เลขห้าและเลขเก้าคำทำนายของสายคุณพระก็จะเป็นสายที่อาภัพมักไร้คู่โดนรังแกหาเลี้ยงคนอื่นเสียสละและโดดเดี่ยวเศร้าเจ้าน้ำตา ชีวิตมักวนเวียนอยู่กับวัดกับการทำบุญทำทานทำบุญกับคนก็ไม่ขึ้น บั้นปลายชีวิตมักจะอยู่คนเดียว สายนี้อย่าได้คิดทำความชั่ว เพราะชาติก่อนทำมาหนักแล้ว ถ้าเพิ่มกรรมอีกก็จะสาหัสสากรรจ์มากขึ้น บางรายถึงขั้นไปต่อไม่ไหว จบไปก่อนเวลาอันควรก็มี สายนี้ก็ให้เข้าวัดปฏิบัติธรรม มุ่งทำแต่ความดีจะช่วยให้ชีวิตดียิ่งขึ้น เพื่อชดใช้กรรมแต่ชาติปางก่อน สายราหูสำหรับพวกที่บวกได้แล้วได้หมายเลขดังต่อไปนี้ ได้หมายเลขสองเลขสามเลขหกเลขเจ็ดและก็เลขแปดสายราหูเป็นสายที่มามากด้วยอำนาจวาสนาเป็นคนใจกล้าใจใหญ่จิตใจดีแต่ออกนักเลงมักมีโชคลาภ จากหน้าที่การงานมักได้มาแบบไม่ต้องดิ้นรนมากนักเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงและทำงานได้หลายอาชีพคนที่อยู่ในสายราหูมักมิตรมีพฤติกรรมหลากหลายในตัวเองเช่นเช้าทำบุญบ่ายบริจาคตกดึกเข้าผับเข้าบาร์กินเหล้าเมายาหรือบางคนเจ้าอารมณ์ด่าลูกน้องปากร้ายเจ้าอารมณ์ไม่ค่อยทำบุญแต่ก็มีโชคลาภเสมอขายของก็ดีขายของก็เก่งและมักจะได้อะไรแบบไม่คาดฝันคือนิสัยสายราหูนี้ต้องมันช่วยคนทำทานบริจาคคือถ้าได้เงินมาก็นำเงินบางส่วนช่วยเงินจะถูกเติมตลอดหากขี้เหนียวไปไม่แบ่งปันใครเงินก็จะไม่เพิ่มพูนดังนั้นพอเรารู้แล้วว่าสายไหนก็เดินตามสายตัวเองและก็จะได้เลิกสงสัยสักทีว่าทำไมเรามีนิสัยแบบนี้ชะตาแบบนี้ก็ต้องบอกว่ากรรมลิขิตคนเราทุกคนเกิดมาด้วยแรงกรรมแต่ปางก่อนมีทั้งกรรมดีและไม่ดีมันจะถูกขีดเขียนกำหนดด้วยกราฟหลับสิบสองราศีและตัวตนของเราก็จะถูกลิขิตมาในเลขสามตัวท้ายจากบัตรประชาชนซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นตัวชี้นำดำเนินเรื่องให้เรามีอันเป็นไปในแต่ละช่วงเวลาของชีวิตหากเราทำกรรมดีเมื่อชาติปางก่อนชาตินี้คุณก็จะได้เสวยกรรมดีนั้นแต่ถ้าหากชาติปางก่อนคุณทำเรื่องที่เลวร้ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามก็ต้องมาชดใช้มาตามชดใช้กรรมในภพนี้ดังนั้นเราไม่สามารถแก้ไขหรือขอลดหย่อนกรรมนั้นได้มีหนทางเดียวคือชดใช้ อ้าแขนรับมัน แล้วก็อย่าสร้างกรรมเพิ่ม สำหรับวิธีการเติมบารมีให้กับตัวเองหรือการทำบุญให้ตัวเอง และเทวดาประจำตัวทุกคนที่ได้เกิดมาก็ต้องมีเขาติดตัวมาด้วย โดยเทวดาประจำตัวในช่วงหนึ่งปีแรกเกิด เราเกิดมาก็จะมีเทวดาประจำตัว ยังคงมีพลังในการคุ้มครองร่าง แต่พอครบปี พลังนี้ก็จะหมดแรง และหลับสนิทในร่างกายของเรา หรือพอเราเริ่มรู้ความ พลังนั้นก็จะเบาบางจนบางทีก็ไม่มีสัญญาณเลย ดังนั้นหากเรารู้ก็ควรเติมบุญเติมพลังให้เขา เพื่อให้เขามีพลังมาช่วยเรา ในเจ็ดวันเกิดการทำบุญของแต่ละคนนั้นก็จะแตกต่างกันไป เทวดาที่ติดตามตัวเรามาจะเสวยบุญแตกต่างกัน ต้องทำให้ตรงกับวันที่เราเกิดจึงจะเกิดผล คนที่เกิดวันอาทิตย์ให้ทำบุญด้วยหลอดไฟเทียนไฟฉายไฟแช็กหรืออุปกรณ์เกี่ยวกับแสงสว่าง คนเกิดวันจันทร์ทำบุญกับคนพิการคนตาบอดแขนขาดขาขาด คนเกิดวันอังคารให้ทำบุญกับคนป่วย คนไม่สบายหรือไปทำตามโรงพยาบาลทั่วไป คนเกิดวันพุธให้ร่วมสร้างศาลาวัดโบสถ์โรงทานโรงเรียนห้องน้ำ คนเกิดวันพฤหัสบดีให้ทำกับเด็กๆ เช่นทุนการศึกษาเลี้ยงอาหารเกี่ยวกับเด็ก คนเกิดวันศุกร์ให้บริจาคน้ำดื่มเครื่องดื่มในงานศพงานบุญ จะทำบุญวัดใกล้บ้านก็ได้ คนเกิดวันเสาร์ให้ไปไถ่ชีวิตสัตว์โคกระบือ หรือปล่อยนกปล่อยสัตว์ทุกชนิด พร้อมด้วยเจ็ดวิธีทำบุญวันเกิด เสริมโชคให้กับตัวเองดังนี้ หนึ่ง สมาทานศีล ตั้งใจรักษาศีลห้าให้ครบถ้วน เมื่อมีศีลที่ดีโชคลาภก็เกิดขึ้นได้ และทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง สอง หมั่นสวดมนต์เจริญภาวนา สวดพระปริตรด้วยศรัทธาสมาธิ เทวดาจะช่วยให้ชีวิตคุณมีความสุขสมหวังอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน สาม เลี้ยงดูบิดามารดา พระคุณที่ดูแลพ่อแม่มีผลมาก ชีวิตของผู้นั้นจะไม่ตกต่ำถึงที่สุด และในคราวตกอับก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ สี่ ทำอาชีพสุจริต ทำอาชีพที่สุจริตไม่ผิดศีลธรรม จะส่งผลให้ชีวิตไม่ตกต่ำ ไม่มีเจ้ากรรมนายเวร การงานการเงินก็จะไหลมาเทมา ห้า ถวายสลากภัต โดยผู้ทำบุญนำปัจจัยสี่จัดใส่ภาชนะ ผู้ทำบุญถวายสลากภัตนั้นจะมีผลได้โชคลาภแบบฟลุกๆ หก ทำบุญใส่บาตรเป็นประจำ ให้ทานแก่ผู้ยากไร้หรือสัตว์ ทานจะเป็นผลทำให้เกิดความคล่องตัวในการหาทรัพย์ทำให้ร่ำรวย เจ็ด ตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณนอกจากจะทำให้เป็นที่รักของคนรอบๆข้างแล้ว ยังเป็นคุณธรรมหนึ่งที่เทวดาท่านช่วยสรรเสริญ หลังจากเสร็จจากการทำบุญแล้ว อย่าลืมอุทิศบุญกุศลให้กับตัวเอง ให้กับเทวดาประจำตัวและเจ้ากรรมนายเวร โดยพูดว่าวันนี้ข้าพเจ้าชื่อสกุลได้ทำบุญด้วยระบุของ ที่ทำบุญและขอส่งบุญนี้มอบให้แก่ตัวข้าพเจ้าชื่อนามสกุลและเทวดาประจำตัวของข้าพเจ้าและเจ้ากรรมนายเวรขอแบ่งปันบุญนี้ให้แก่ท่านเจ้าที่เจ้าทางบ้านเลขที่ระบุที่ลูกได้อยู่อาศัยและขอถวายบุญนี้แก่ท่านพระยายมราชท่านเทวท่านท้าวเวสสุวรรณขอให้ทุกท่านโปรดมาอนุโมทนาสาธุกับบุญนี้ด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ ยิ่งถ้าเราทำบุญบ่อยๆทำทานบ่อยๆ ยิ่งเวลาที่เรากำลังเหมือนจะหมดแรงท้อแท้หาทางออกไม่เจอหรือเจ็บไข้ได้ป่วยก็หมั่นไปเติมบารมีให้ตนเองการทำบุญแบบนี้คือการเติมพลังให้ตนเองและเทวดาที่ท่านปกปักรักษาคุ้มครองเราติดตามตัวเรามาตั้งแต่เกิดหากเขามีพลังเวลาร่างกายของเราเจอปัญหาอุปสรรคเข้าตาจนท่านก็จะได้มีแรงช่วยเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นในยุคที่ยากลำบากข้าวยากหมากแพงเกิดเหตุร้ายรบราฆ่าฟันกันไปทั่วทั้งโลกในปัจจุบันนี้ เพื่อจะทำให้เรานั้นมีกำลังมีกำลังใจที่จะลุยต่อไป ขอให้เราทำเป็นประจำทุกวันเพราะใครก็คงช่วยเราไม่ได้นอกจากเราต้องช่วยตัวเองท้ายที่สุดนี้ก็ขอขอบพระคุณและอนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟังขอให้ท่านผู้ฟังประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆอยู่ในศีลในธรรมคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ